สวัสดีครับพบกันอีกแล้วครับกับช่องเหน่งเมืองชัย Channel นะครับวันนี้จะพาพ่อแม่พี่น้องครับไปชมกับการเลี้ยงจิ้งหรีดนะครับก็เดี๋ยวไปพบกับเจ้าของครับ อ่าสวัสดีครับพี่ชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่อวิเชียรครับ
ชื่อวิเชียรนะครับบ้านอยู่ที่ไหนครับที่นี่
บ้านอยู่ที่นี่เลย
อำอ่าตำบลอะไรอำเภออะไรครับ
ตำบลบ้านวนาสวรรค์ตำบลไทยวัฒนาอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษ
อ่า อันนี้พี่เลี้ยงอะไรอยู่ครับ
นี่เลี้ยงจิ้งโกร่งครับ
อ่าจิ้งโก่งนะครับจิ้งโก่งกับจิ้งหรีดนี่เหมือนกันไหมครับ
ไม่เหมือนกัน
ครับ
มันต่างกันแล้วตัวใหญ่กว่า
ตัวใหญ่กว่านะครับแล้วก็ราคาเป็นไงครับ
ราคามันตัวนี้แพงกว่า
แพงกว่าจิ้งหรีดใช่ไหมครับ
กว่าจิ้งหรีด
อ่า อ่านึกอย่างไรถึงมาเลี้ยงจิ้งหรีดจิ้งโก่งครับ เหตุผลครับ
เพราะอยากมีอาชีพเสริมครับ
อาชีพเสริมนะครับ อันนี้ใช้ระยะเวลาในการเลี้ยงนานไหมครับ แต่ละรอบในการจับ
เดือนกว่าครับประมาณสองเดือนกว่า
ประมาณสองเดือนหกสิบกว่าวันนะครับ
สองเดือน
อ๋อนี่คืออันนี้คือบ่อจิ้งจิ้งโก่งใช่ไหมครับ
ครับบ่อจิ้งโกร่ง
อ่าเดี๋ยวขออนุญาตดูหน่อยครับว่าเป็นยังไงครับ นะครับนี่ก็คือบ่อจิ้งโก่งครับที่พี่เขาเลี้ยงไว้นะครับก็เดี๋ยวดูครับว่าเป็นไงใช้ระยะเวลาการเลี้ยงประมาณ
สองเดือนกว่า
อ่าสองเดือนกว่าคือหกสิบกว่าวันนะครับ
ใช้เวลานาน
ใช้เวลานานหน่อยครับ
ใช้เวลาไม่นาน
ครับตอนนี้เขาขายนี่ประมาณโลละเท่าไหร่ครับ
ถ้าส่งเขาก็ว่าสองร้อยสิบบาทเขามาเอา
อ๋อแสดงว่ามีคนมาซื้อเลยใช่ไหมครับ
ครับมีคนมาซื้อแกออกมาก็เอาเลย
อ๋อมีคน มีคนมาซื้อเลยนะครับประมาณโลละสองร้อยสิบบาทนี่คือจิ้งโก่งนะครับเพราะว่าโอ้โหแพงนะแพงมากราคาแพงเท่ากับเนื้อหมูเลยนะครับ
มันขึ้นมันดีขึ้นแล้ว
ครับ
เมื่อก่อนเมื่อก่อนร้อยเจ็ดสิบบาทเอง
อ๋อเมื่อก่อนร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับ
ทีนี้มันหัวอาหารมันแพงเขาก็ขึ้น
อ๋อครับหัวหารมันแพง อ่ะเดี๋ยวพา พาพ่อแม่พี่น้องมาชมกันครับว่าพี่เขาเลี้ยงยังไงอันนี้บ่อบ่อหนึ่งนี่กว้างยาวประมาณเท่าไหร่ครับ สองเมตรได้ไหมครับกว้าง
กว้างมันสองเมตรกว่า
กว้างสองเมตรกว่าและยาวประมาณเท่าไหร่ครับแปดเมตร
แปดเมตร
อ่าแปดเมตรอ่าโอเคเดี๋ยวขออนุญาตพี่เปิดให้ เพื่อนๆได้ชมนะครับ โอเคนะครับ โอ้เยอะมากโอ้ดูเถอะเพื่อนๆ
นี่แดดออกมันขึ้นมากินกำลังขึ้นมากิน
ครับโอ้แดดออกขึ้นมากิน นี่ครับเพื่อนๆดูนะครับพี่พ่อแม่พี่น้องดูนะครับ นี่คือบ่อเลี้ยงจิ้งโก่งนะครับ แล้วก็ส่งเสียงร้องโอ้โห ส่งเสียงร้องแล้วก็ ก็ออกมากิน อันนี้ ก็คือเราเอาหัวอาหารนี่มาวางไว้บนแผ่นฟิวเจอร์บอร์ดแบบนี้นะครับ เขากินวันนึงนี่ใช้ระยะเวลาในการกินวันนึงนี่ใช้ประมาณกี่โลครับหัวอาหาร
เขาใส่ไม่เยอะหรอกถ้าถ้าใส่ กะเอาเนาะ
กะเอาอ๋อกะเอาประมาณนี้อย่างบ่อหนึ่งเนี่ย
ใส่เยอะหรอกใส่เยอะมันจะมันจะ
บ่อ
มันจะหกจะ
อ่าก็ก็คือไม่อยากให้หกใส่ประมาณประมาณนี้ ก็คือวันหนึ่งก็ประมาณโลสองโลได้ไหมครับ
เมื่อวันนี้ใส่สองสามวันแล้วมันจะไม่หมด
อ๋อแสดงว่า
มันไม่ค่อยเปลือง
อ๋อไม่ค่อยเปลืองครับก็คือตอนนี้หัวอาหารนี่โลอ่ากระสอบละเท่าไหร่ครับ หัวอาหารเลี้ยงจิ้ง
ร้อย
ฮะ
หกร้อย
หกร้อยบาทนะครับแต่ว่าแต่ว่าก็ไม่แบบเปลืองเยอะแล้วก็อันนี้คือใบไม้ใบอะไรครับ
ใบมันสำปะหลัง
ใบมันสำปะหลังมีอยู่แถวนี้ใช่ไหมครับ
ครับอยู่ใน ในไร่ในสวนเราล่ะ
อ๋อในไร่ในสวนก็คือไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาอะไรก็คือไปหยิบอะไรในสวนเรามาใส่กินได้เลยนะครับ
มันจะเป็นอาหารเสริมของมันมันจะขึ้นมากินเลย
อ๋อเป็นอาหารเสริมนะครับเดี๋ยวดูนะครับ
มันเป็นอาหารเสริมมันจะขึ้นมากินขึ้นมาแคะ
ครับอ๋อเป็นอาหารเสริมนะครับ
เราเราพ่นน้ำให้มันด้วยเลย
ครับอ๋อต้องพ่นน้ำเพื่อให้มันแบบ
พ่นน้ำให้มันมันไม่ได้ดูดน้ำ
อ๋อได้ดูดน้ำนะครับก็คือปัญหาที่ อ่าพ่อแม่พี่น้องที่เลี้ยงจิ้งหรีดก็คือบางทีใส่น้ำไว้ในในขันอะไรเงี้ยจิ้งหรีดจิ้งโกะเขาอ่าเขาจะมาจมน้ำตายนะครับก็เลยถ้าเกิดว่าแก้ปัญหาโดยการฉีดน้ำให้แบบมากินตามใบไม้ที่เราให้เลยนะครับ
ต้มน้ำตาย
บ่อนี้บ่อยาวมากเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เนี่ยเขาก็จะมากินแบบนี้ครับ อ่านี่ครับ ก็เริ่มโตแล้วนี่อันนี้ได้ประมาณกี่เดือนแล้วครับ
ตอนนี้ ใกล้แล้วแหละ
ถึง ใกล้จะได้จับแล้วใช่ไหมครับ
เริ่มแพร่หลายแล้วก็จะได้จับแล้ว
โอ้ใกล้ได้จับแล้วก็คือใช้ระยะเวลาในการเลี้ยงประมาณสองเดือนนะครับ สองเดือนนิดๆนะฮะแล้วก็
ว่า
บ่อเนี้ยบ่อหนึ่งเนี่ย สองเมตรกว่าๆคูณแปดเมตรเนี่ย เวลาจับหนึ่งครั้งนี่จะได้ประมาณประมาณกี่กิโลครับ เต็มที่เลยครับ
มันจับทีนึงมันก็ได้ ยี่สิบกิโล สามสิบโลแหละ
สามสิบโลนะครับสามสิบโลถ้าคูณสองก็หกพันนะครับ
แต่ว่า มันไม่ตายก็ได้อยู่
อ๋อถ้าไม่ไม่ตายก็ได้อยู่นะครับก็คือยังต่ำๆเลยใช่ไหมครับสามสิบโล ก็ถือว่าก็ลองลองพ่อแม่พี่น้องลองคูณเอานะครับว่า ถ้าเลี้ยงระยะเลี้ยงแบบนี้บ่อหนึ่งเนี่ยระยะประมาณมาสองเดือนกว่าๆประมาณหกสิบกว่าวันนะครับ ค่าจับทีนึงอ่ะก็จะได้ประมาณสัก สามสิบโลนะครับ ยี่ห้าสามสิบโลอย่างต่ำๆนะครับอย่างต่ำๆนะครับ ก็อาจจะมากกว่านะครับอาจจะมากกว่า
มันมากกว่าเรากะเอาเฉยๆ
ก็เอกะเฉยๆนะครับ ก็ถือว่าเป็น
มันก็ได้มากกว่า
เป็นสิ่งที่ที่นี่เขาพี่ชาวบ้านที่นี่พี่ที่เขาเลี้ยงกันอยู่นะครับ โอเคปัญปัญหาในการเลี้ยงจิ้งหรีดนะครับจิ้งโก่งหลายๆเนี่ยปัญหาหลักๆคืออะไรครับ ปัญหาหลักๆที่นี่ครับ
มันจะตาย
มันจะตายตอนไหนครับ
ตอนมันจะนี่ตอนมันจะปง
โอเคครับมาต่อนะครับก็คือปัญหาหลักๆคือเวลามันขึ้นมากินแบบนี้ก็จะตายแบบนี้ครับเพราะว่าอะไรนะฮะ ผัดปีกเหรอครับหรือยังไงฮะ
มันผัดปีกมันจะนี่นี่นี่มันจะ
อ๋อ อ๋อเป็นช่วงที่ว่าผัดปีกใช่ไหมครับผัดปีกบางทีก็จะอ่อนแอ
ช่วง อ่อนแอเนี่ย
อ่อนแอก็คือเจอเพื่อนเพื่อนกินเลยแบบนี้ครับ
ช่วงช่วงนี้มันจะตาย
ใช่ไหมครับ
ครับ
โอ
ที่เพื่อนกินกันมันก็ติดกันปะติดกันตาย
้ อ๋อ ก็คือเวลาช่วงผัดปีกเป็นช่วงที่อ่อนแอแล้วก็บางทีเจอตัวที่แข็งแรงกว่ามากินอย่างเงี้ยครับ โอ้นี่ครับ ก็ถือว่า แต่ก็ไม่ได้มากมายอะไรใช่ไหมครับ อ๋อเนี่ยครับ
นี่ตัวใหญ่
นี่ตัวใหญ่นะถือว่าตัวใหญ่แล้วนะครับ นี่ นี่คือจิ้งโก่งนะครับ ที่ว่ามีคนมีคนมารับซื้อโลละสองร้อยสิบบาทเลยนะครับ
อันนี้มันกำลังปงปีก
อ๋อครับครับ
เดี๋ยวก็ได้จับ
อ่าเดี๋ยวก็ได้จับแล้วนะครับ อันนี้คือใกล้ได้จับแล้วนะครับ
ไม่นานหรอก
ก็ถือว่าเป็น
ต้องให้ให้ให้ปีกมันแก่เต็มที่จะจับได้
อ๋อให้ปีกมันแก่เต็มที่นะครับ
ถ้าปี
ก็คือ
ปีอ่อนๆจับไม่ได้นะ
ครับ
ต้องให้ปีกแก่
ก็คือต้องให้ต้องให้ปีกแก่ก่อนนะครับ นี่ครับ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ น่าเลี้ยงเหมือนกันนะครับ เป็นสิ่งที่น่าเลี้ยงเพราะว่าเป็นสัตว์เศรษฐกิจแล้วก็เลี้ยงอยู่กับบ้านนะครับ ไม่ต้องไป ทำงานไกลบ้านเลี้ยงเลี้ยงอยู่กับบ้านเลย นี่ก็มีมุ้งป้องกันยุงป้องกันอะไรเข้ามาป้องกันแมลงต่างๆเข้ามาในในโรงเรือนนะครับ
แต่มันมาคลอด
อันนี้อันนี้บ่อบ่อทางบ่อขวามือนี่เตรียมไว้เลี้ยงใช่ไหมครับ
ครับ
อ่าเตรียมไว้ขยายนะครับอ๋อโอเคนะแสดง
ย้าย
แสดงว่ามันจะดีใช้ได้นะครับ ก็คือปีนึงนี่เราสามารถเลี้ยงได้
เลี้ยงได้ตลอดตลอดเลย
เลี้ยงได้ตลอดหน้าไหนคือปัญหาที่มีปัญหามากที่สุดหน้าร้อนหน้าฝนหน้าหนาวหน้าไหนมีปัญหาที่สุดครับ
อ่าหน้าฝน
หน้าฝนอ๋อที่มีฝนที่มีน้ำเพราะว่าน้ำจะทำให้
ทำให้ตาย
อ๋อหน้าหน้าฝนนะครับ
ชื้นมันชื้น
อ๋อมันชื้นนะครับ
มันชื้นอ่ะ
ชื้นแล้วจิ้งหรีดก็จะตายนะครับโอเคครับ โอเคสำหรับเป็น
แต่หน้าหน้า หน้าแล้งไม่ไม่มีปัญหาเท่าไหร่หรอกจะตายหน้าหน้าฝนเลย
อ๋อหน้าแล้งไม่ ครับหน้าหน้าฝนจะตายนะครับ ก็ ตรงนี้เป็นหมู่บ้านวนาสวรรค์นะครับหมู่บ้านวนาสวรรค์อำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านไหนก็อยากจะเลี้ยงจิ้งหรีดหรือว่าอยากจะซื้อจะขายก็สามารถมา มาที่หมู่บ้านนี้ได้เลยหรือว่าเดี๋ยวจะมีเบอร์โทรให้อันนี้ขออนุญาตขอเบอร์โทรหน่อยครับพอมีไหมครับ
นี่
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ไว้ท้ายคลิปแล้วกันนะครับเดี๋ยวให้เบอร์โทรไว้ท้ายคลิปว่าตรงนี้ ขายอะไรยังไงลองโทรมาสอบถามวิธีการเลี้ยงแนะนำกันได้นะครับเดี๋ยว
มีหลายเจ้าอยู่เขาเลี้ยงกันเจ้า
อ๋อที่นี่มีหลายเจ้านะครับมีหลายเจ้านะ
หลายเจ้าอยู่
ครับก็ถือว่าเป็นสัตว์เศรษฐกิจที่น่าเลี้ยงครับเพราะว่า ใช้พื้นที่ไม่มากอะไรนะครับแต่ว่าใช้เวลาในการรอบจับนี่ก็ถือว่า
ทำโรงเรือนทำโรงเรือนให้กับที่เขา
อ่า อ่าที่นี่เขาพี่เขาทำโรงเรือนอย่างดีนะครับก็เลย คือเขาเขาเลี้ยงมานานพอสมควรแล้วก็พอจะมีงบ ทำโรงเรือนอย่างดีนะครับก็ถือว่า เป็นสัตว์สัตว์เศรษฐกิจที่
แล้ว ขาวแล้ว
สัตว์ที่น่าลงทุนนะครับ
สองสองปีแล้วมั้งเนี่ยสองปีได้ได้แล้ว
ครับ ครับ โอ้สองปีได้แล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวพอแม่พี่น้องท่านไหนอยากสนใจอยากจะเลี้ยงอยากจะสอบถามก็ลองโทรมาสอบถามได้นะครับ ลองโทรมาคุยมาได้ครับไม่ไม่เสียค่าคุยนะครับไม่เสียค่าปรึกษานะครับ โทรคุยได้เลยครับฟรีครับ นี่ครับถือว่าเป็นสัตว์เศรษฐกิจที่น่าเลี้ยงนะครับอยู่กับบ้านนะครับทำทำไปแล้วก็สามารถมีรายได้เสริมขึ้นมาได้นะครับ
ตอน เราก็ทำได้
อ่าว่างๆว่างจากจากด้านทำไร่ทำนาก็มาทำเลี้ยงจิ้งหรีดขายได้นะครับ ถ้าเดือนสองเดือนครั้งก็น่าจะประมาณห้ารอบได้เนาะปีหนึ่งห้ารอบได้ไหมครับพี่ครับ ได้นะครับสี่รอบถึงห้ารอบก็ลองลองดูเอานะครับ
ได้แล้วแต่เรา ถ้าเราลงเร็วมันจะได้จับเร็วนะ
ครับครับโอ้ลงเร็วจับเร็วนะครับ
ถ้าเราไปช้ามันมันต้องนานนะ
ครับ โอเคครับ ก็ขอบคุณพี่มาก
มันก็จับมันนั่น
ครับ อ๋อ ก็คือคนแถวแถวบ้านแถวนี้ก็มีหลายบ้านที่เลี้ยงนะครับ เพราะว่า
หลายเจ้า
หลายเจ้า เพราะว่าก็คือง่าย ๆ คือเป็นสัตว์ที่มามีราคาค่อนข้างจะแพงพอสมควรนะครับ การลงทุนก็ก็อย่างที่บอกนะก็คือค่าหัวอาหารก็ประมาณหกร้อยแต่ว่า
ไข่ต้องซื้อด้วยนะ
อ่าก็ต้องลงทุน
แผงไข่เดี๋ยวนี้สองบาทแล้ว
อ่า แผงไข่สองแผงละสองบาทนะครับ
แผง
อันนี้บ่อหนึ่งนี่ใช้ประมาณกี่แผงครับ ขออนุญาตครับ
โอ้นี่มันสองพันนะนี่
สองพันแผงก็คือเฉพาะค่าแผงไข่นี่ประมาณสองพันแผงนะครับ แต่แผงไข่นี่เราสามารถใช้ได้ต่อนะครับ ถ้าเรา
ต่อ
ดูแลดีๆนะครับ สามารถใช้ได้ต่อสองพันนะฮะ
เอาไปฆ่าเชื้อก่อนเอาไปตากแดดก่อน
อ่า ตากแดดก่อนนะครับ
จับแล้วก็ไปตากแดด
ครับ อืม ก็สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านไหนอยากจะเลี้ยงลองโทรปรึกษาครับว่า ซื้ออะไรยังไงราคาเท่าไหร่ประมาณเท่าไหร่จุดคุ้มทุนอยู่ที่ใช้ระยะเวลาประมาณไหนครับ โรงเรือนเราต้องอะไรยังไงประมาณไหนนะครับ ลองลองโทรมาปรึกษาพี่เขาได้นะครับเดี๋ยวผมจะให้เบอร์โทรไปท้ายคลิปนะครับ ก็คือแถวๆนี้เลี้ยงกันเยอะเพราะว่าให้ผลตอบแทนที่ดีใช่ไหมครับ ให้ผลตอบแทนที่ดีแล้วก็ค่อนข้างจะมีราคาใช้ได้เลยนะครับ ใช้ระยะเวลาในการเลี้ยงไม่นานนะครับสองเดือนกว่าหกสิบกว่าวันนั่นเองนะครับ แล้วก็สามารถ ต่อรอบได้เลยนะครับ ยิ่งเลี้ยงเยอะก็ยิ่ง
ขยายได้
อ่าขยาย
ไข่มันเราก็ลองเอาไข่มัน
อ่า ก็คือคือมีการขยายพันธุ์จากตรงนี้เลยเลือกพ่อแม่พันธุ์ไปขยายครับ ก็สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านไหนสนใจอยากเลี้ยงก็ลองลองโทรมาสอบถามปรึกษาพี่เขาได้นะครับ เรื่องอุปกรณ์การเลี้ยงราคาอะไรประมาณไหนนะฮะการลงทุนอยู่ประมาณเท่าไหร่ก็ลองโทรมาปรึกษาพี่เขาได้ครับ ที่หรือว่าพ่อแม่พี่น้องท่านไหนอยากจะมาชมที่หมู่บ้านบรรณาสวรรค์นะครับตำบลไพรพัฒนาอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะให้เบอร์โทรพี่เขาไว้นะครับ ส่วนเรื่องการขายมีปัญหาไม่มีไม่มีปัญหาเรื่องการขายนะครับ เพราะว่ามีคนมารับใช่ไหมครับ
คนมารับ
มีคนมารับเลยครับเราไม่ต้องไปเร่ขายใช่ไหมครับ
ครับไม่ต้องเล่น
ก็คือเขารับซื้อหมด มีเท่าไหร่เขารับซื้อหมดเลยใช่ไหมครับ รับซื้อหมดเลยโอ้แสดงว่าดีมากๆเลยฉะนั้นไม่ต้องกลัวเรื่องการตลาดนะครับ การตลาดไม่ต้องกลัวเลยครับ เพราะว่าพ่อค้ามารับซื้อหมด มีทุมีเท่าไหร่ซื้อหมดครับ บางบ้านบางบ้านจับทิ้งเป็นร้อยโลนี่โอ้โหเห็นเงินหมื่นเลยนะครับ โอ้เป็นเห็นเงินหมื่นนะครับ
ตอนนั้นที่บ้านมาจับร้อยกว่าโลก็ได้สอง
โอ้ได้สองหมื่นกว่าบาท อ่า โอเคครับ ก็คือ เลี้ยงอยู่บ้านประมาณสองเดือนกว่านี่จับทิ้งร้อยกว่าโลสองหมื่นกว่าบาท แต่ว่าอย่างที่บอกครับต้องมี อ่า ต้องมีการลงทุน ต้องมีการอะไรก็ต้องคำนวณให้ดีๆนะครับ แต่ว่า อ่าแต่ว่าทำโรงเรือนอะไรหลายอย่าง แต่สำหรับผมมองมองว่าเป็นสัตว์ที่น่าเลี้ยงครับ เพราะว่าเราอยู่กับบ้านนะครับ ว่างเว้นจากไร่นาก็มาเลี้ยงนี่ได้ เนี่ยครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณพี่มากนะครับ ที่พามาชมอ่า การเลี้ยงจิ้งหรีดจิ้งโก่งนะครับ แล้วก็เป็นอาชีพเสริมนะครับ ขอบคุณพี่มากนะครับ วันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ พี่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ